สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาอธิบายเรื่องของ การทำงานของไดชาร์จนะครับ จากคลิปก่อนหน้านั้นนะครับ ที่ผมเคยทำไปแล้วคลิปนึงนะครับ แต่คลิปนั้นผม แยกเป็นชิ้นเป็นชิ้นเป็นชิ้นเพื่อมาอธิบายนะครับ แต่วันนี้ผมจะมา อธิบายแบบให้เห็นภาพเลยนะครับว่า <coughs> อุปกรณ์แต่ละชิ้นมันทำงานยังไงนะครับ <coughs> เอาเริ่มจาก F ก่อนนะครับ โดย F นะครับ ก็ คือ ทุ่นนะครับ สร้างกระแส สร้างสนามแม่เหล็กขึ้นมานะครับ ก็คือทุ่นสร้างสนามแม่เหล็กได้ยังไงนะฮะก็คือการที่เราใช้ไฟนะครับ เข้าไปจี้นะครับ จี้กับ สาย F นะครับ เพื่อให้ ทุ่นสร้างสนามแม่เหล็กขึ้นมานะครับ ยิ่งไฟแรงเท่าไหร่ ทุ่นก็จะ ยิ่งสร้างสนามแม่เหล็กแรงขึ้นเท่านั้นนะครับ แต่ทั้งหมดทั้งมวลก็ขึ้นอยู่กับรอบของทุ่นด้วยนะครับ ว่า เขากำหนดมาที่เท่าไหร่นะฮะ เพราะทุ่นนะครับ <coughs> จะปั่นสนามแม่เหล็กขึ้นมาตามไฟที่เราแทงเข้านะครับ ถ้าทุ่น24ก็ใช้ไฟ24นะครับ ทุ่น12ก็ใช้ไฟ12ถ้าเราเอาทุ่น12ไปใช้ไฟ24นะครับ มันจะสร้างสนามแม่เหล็กค่อนข้างจะแรงครับ แต่มันจะใช้ได้ไม่นานนะครับ <coughs> คราวนี้เราก็จะมาทดสอบกันเลยนะฮะว่า เมื่อ ทุ่นปั่นกระแสไฟแล้วจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ แต่อันดับแรกผมจะลองให้ดูก่อนนะครับ โดยสายเส้นนี้นะฮะ เส้นสีแดงนะครับ ผมไม่แน่ใจว่ากล้องจะเห็นหรือเปล่านะฮะ สายสีแดงนะครับ สังเกตดูว่าเวลาเราเขี่ยนะครับ เขี่ยไฟก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ เขี่ยดินก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ ก็คือสายนี้จะเป็นสายที่ต่อออกมาจากชุด N นะครับ หรือว่าขดลวดโครงฟินของเรานั่นเองนะครับ พวกนี้มัน ก็จะมีหลายคนนะครับ เข้ามาถามว่าเอาพี่แล้วแบบที่ใน Google หรือว่าในอะไรพวกนี้ครับ ที่เป็นเกี่ยวกับพวกไดนาโมนะครับทำไมมันไม่เหมือนกันนะครับ เพราะว่าในนั้นเขาเขียนบอกว่าไฟออกมาจากทุ่นนะครับ ผมต้องอธิบายก่อนว่าจริงๆหลักการทำงานมันเหมือนกันนะครับ เพียงแค่อุปกรณ์มันวางกันคนละที่แค่นั้นเองครับ โดยที่ของ ไดนาโมนะครับ ก็คือทุ่นเนี่ยนะครับ มันจะรับสนามแม่เหล็กมาจากโครงฟินนะครับ <coughs> เหมือนมอเตอร์ครับ เอาง่ายๆเหมือนพวกมอเตอร์ครับ ก็คือเราอาจจะทำตรงนี้เป็นแม่เหล็กก็ได้นะครับ แล้วพอมันปั่นนะครับ มันจะส่งไอตัวนี้จะรับกระแสไฟนะครับ เพื่อแปลงกระแสไฟออกมาจากทุ่นนะครับ แต่สำหรับไดชาร์จของเรานะครับ เราจะใช้ทุ่นในการสร้างสนามแม่เหล็กครับ แทนที่จะใช้ฟินนะฮะ มันเลยไม่เหมือนกันนะฮะ คราวนี้ผมจะมาลองให้ดูนะครับ ก็คืออย่างที่ผมบอกนะครับ สายสีแดงนะครับ เขี่ยอะไรก็ไม่มีผลนะฮะ แต่พอเมื่อใดก็ตามครับ ที่เราติดเครื่องครับ แล้วเอานำไฟเข้า F นะครับ เราจะสังเกตจากเสียงนะครับว่า ไดชาร์จจะทำงานหนักขึ้นนะฮะ แล้วสาย N ของเรานะครับ ที่ผมบอกก็คือมันจะเป็นไฟกระแสสลับครับ มันจะไม่ใช่ทางบวก ไม่ใช่ทางลบนะฮะ ก็คือถ้าเราเอามาเขี่ยไฟเห็นไหมฮะ มันก็ช็อตนะครับ หรือว่าจะเขี่ยลงโครงมันก็ช็อตนะครับ เนี่ยครับคือสาเหตุที่ผมบอกว่า ทำไมมันไม่เหมือนกันนะครับ เพราะว่า ตัวไดชาร์จนะครับ มันต้องใช้ไดโอดนะครับ แปลงกระแสไฟนะครับ จากกระแสสลับให้กลายเป็นกระแสตรงนะครับ เพื่อให้เรา ต่อเข้ากับแบตเตอรี่ได้นะครับ <coughs> เพราะไม่งั้นเราจะไม่สามารถเก็บ พลังงานได้นะครับ นี่คือ หลักการทำงานของมันครับ ก็คือแทบจะทั้งหมดนะครับสำหรับ ช่างคนที่อยากจะลองทำนะครับ บางคนผมเห็นหลายคนนะครับ บอกว่าทำแล้วพังหรือว่า ทำแล้วไม่ประสบผลสำเร็จนะครับ จริงๆผมอยากจะบอกว่า คุณอาจจะทำได้ก็ได้ครับ แต่ว่าคุณแค่ไม่มีพื้นฐานในการทำนะครับ คุณไม่รู้ว่าหลักการทำงานของแต่ละชิ้นมันทำงานยังไงนะฮะ นี่คือการทำนะครับ ไม่เกี่ยวกับการซ่อมนะครับ <coughs> เพราะถ้าการซ่อมมันต้องมีค่อนข้างจะมีประสบการณ์นะครับ เพราะบางสิ่งบางอย่างนะครับ มันบอกกันไม่ได้ครับ ไม่ใช่ว่าไม่อยากบอกนะครับ คือผม มีคนทักมาถามหลายคนครับว่า พี่ครับมันเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้ ผมแก้อย่างนั้นแล้วมันไม่หาย แก้อย่างนี้แล้วมันไม่หาย ผมจะบอกเสมอนะครับว่าผมไม่เห็นชิ้นงานนะครับ ว่าชิ้นงานชิ้นนั้นน่ะ อาการของมันจริงๆคืออะไรนะครับ แล้วมันมีปัญหาตรงไหนนะครับ อันนี้ก็คือมันจะเป็นประสบการณ์ของช่างแล้วครับ ที่จะบอกได้ว่ามันเกิดจากอะไรนะครับ ผมไม่ได้บอกว่าใครเก่งใครไม่เก่งนะครับ แต่ว่า ถ้าเราสังเกตดีๆนะฮะเราก็จะรู้ว่าตัวไหนมันเสียนะครับ <coughs> เอาละครับ คลิปนี้ก็อธิบายนิดๆหน่อยๆครับ เอาไว้คลิปหน้าผมจะมาอธิบาย เรื่องที่ทุกคนถามมานะครับ เพิ่มอีกแล้วกัน สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ สงสัยตรงไหนก็ทักมาถามได้ครับ ผม ยินดีตอบครับ ถึงผมจะไม่ค่อยได้ลงคลิปก็เถอะ แต่ผมตอบแทบทุกคนครับ ขอบคุณครับ